ลำดับที่9นั่งคนเดียว พระพุทธภาษิต เอกาสนังเอกเสยัง เอโกจรมะตันนิโต เอโกดมะยะมัตตานัง วะ นันเตระ มิโตสิยา แปลความว่าภิกษุพึงเป็นผู้พอใจในการนั่งคนเดียว นอนคนเดียว เป็นผู้เดียวเที่ยวไปและไม่เกียจคร้าน เป็นผู้ฝึกตนและพึงเป็นผู้ยินดีอยู่ในราวป่า อธิบายความ ขอยกเอาคำอธิบายของพระอรรถกถาจารย์มากล่าวก่อน ท่านพรรณนาไว้ว่า ภิกษุผู้ไม่ละกรรมฐาน แม้นั่งอยู่ท่ามกลางภิกษุทั้งพันก็ชื่อว่าเป็นผู้นั่งคนเดียว ในอาการอย่างนั้นแม้นอนอยู่ท่ามกลางภิกษุตั้งพัน บนโลหะปราสาทมีเครื่องลาดอันวิจิตรชื่อว่านอนคนเดียว ภิกษุพึงเป็นเช่นนั้นคือนั่งนอนด้วยสติอันไปในมูลกรรมฐาน วงเล็บเปิด มูลกรรมฐานคือกรรมฐานเบื้องต้น ได้แก่การพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังว่าเป็นของปฏิกูลพึงรังเกียจ ท่านเรียกตจะปัญจกกรรมฐานก็มี แปลว่ากรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้า กรรมฐานนี้อุปัชฌายะจะให้แก่ภิกษุในวันบวชทีเดียว คือในขณะบวชอยู่นั่นเองวงเล็บปิด ข้อว่าเป็นผู้เดียวไม่เกียจคร้าน ความว่า อาศัยกำลังแข้งของตนเลี้ยงชีพเที่ยวไปผู้เดียวในทุกอิริยาบถ ข้อว่าผู้เดียวฝึกตนความว่า ฝึกตนด้วยการประกอบกรรมฐานในที่ทุกแห่ง มีที่พักกลางวันและที่พักกลางคืนเป็นต้นจนบรรลุมรรคผล ข้อว่าพึงเป็นผู้ยินดีในราวป่า ความว่าพึงยินดีอยู่ในราวป่าอันสงัดจากเสียงทั้งหลาย มีเสียงสตรีและเสียงบุรุษเป็นต้น เพราะภิกษุผู้อยู่พลุกพล่านเป็นปกติไม่อาจฝึกตนได้ คำอธิบายของพระอรรถกถาจารย์มีเพียงเท่านี้ ว่าโดยหลักการเดิมภิกษุหรือสามเณรต้องอยู่ด้วยกรรมฐานทุกอิริยาบถ ไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนฉันพูดคือให้ทุกอิริยาบถเป็นกรรมฐานไปหมด ด้วยอิริยาบถที่เป็นกรรมฐานนั้นท่านจึงมีอินทรีย์สงบ มีกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมสะอาด มีจักษุทอดลงต่ำขณะเดิน เพียงเท่านี้ก็เรียกร้องความเลื่อมใสของมหาชนได้มากแล้ว มูลกรรมฐานนั้นแปลว่ากรรมฐานเบื้องต้นหรือกรรมฐานเดิม อุปัชฌายะจะบอกให้ทั้งภิกษุและสามเณรในขณะกำลังบวชอยู่นั่นเอง บอกกันในบททีเดียว การพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังว่าเป็นของไม่สะอาดโสโครกนั้น เป็นเครื่องบรรเทาความกำหนัดในกาย เพราะความกำหนัดในกายเป็นข้าศึกของพรหมจรรย์ ความจริงความงามของคนนั้นอยู่เพียงแต่ผิวหนังเท่านั้นเอง พอเจาะผิวหนังออกสิ่งโสโครกต่างๆก็ทะลักออกมา อันหนึ่งเมื่อผิวหนังพิการไปเช่นเป็นโรคผิวหนังบางอย่าง ความงามอันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดก็หมดไปทันที โดยปกติสิ่งโสโครกในกายก็ซึมออกมาจากทวารทั้งเก้าเป็นประจำอยู่แล้ว คือออกจากตาหูจมูกปากทวารหนักทวารเบา มนุษย์จึงต้องมีภาวะภาระชำระร่างกายอยู่เสมอ นอกจากทวารทั้งเก้าแล้วเหงื่อยังซึมออกมาจากรูขนทั่วร่างกายอีกด้วย น้ำเหงื่อนั้นเมื่อออกมาผสมกับสิ่งปฏิกูลที่เกาะอยู่ตามผิวกายทั่วไปก็มีกลิ่นสาบ เมื่อไปเนื่องด้วยเสื้อผ้าก็พลอยทำให้เสื้อผ้านั้นเหม็นสาบไปด้วย เสื้อผ้าอาภรณ์นั้นอันที่จริงเมื่อมองดีๆก็จะเห็นว่ามันคือเครื่องห่อหุ้มสิ่งโสโครกนั่นเอง จึงต้องเปลื้องออกซักทุกๆวัน ร่างกายเป็นของเหม็นโดยสภาพจึงต้องอาศัยเครื่องภายนอกช่วย ผัดพอกลูบไล้ คือนำเครื่องหอมมาผัดพอกลูบไล้ให้รู้สึกว่าหอม แต่ก็ทนอยู่ได้ไม่นาน เมื่อความเหม็นในกายออกมาก็ต้องชะล้างและผัดพอกลูบไล้กันใหม่ วนเวียนอยู่อย่างนี้จนตายไป เมื่อตายแล้วกายนี้ก็เหม็นยิ่งนักเป็นที่สะอิดสะเอียนทั่วไป ภิกษุผู้มีสติเป็นไปในกรรมฐานทุกอิริยาบถอยู่เช่นนี้ เป็นผู้คลายกำหนัดในกาม เพื่อนคือตัณหา ในวงเล็บตัณหาดุติโยปุริโส ไม่อาจเข้าใกล้ได้จึงชื่อว่าเป็นผู้นั่งคนเดียว นอนคนเดียว ยืนเดินคนเดียว คนเดียวเที่ยวไป เที่ยวไปอย่างผู้ไม่เกียจคร้านเพราะมีงานอยู่เป็นประจำ งานนั้นคือกรรมฐานนั่นเอง เป็นงานหน้าที่โดยตรงของภิกษุสามเณร เป็นผู้ฝึกตนทรมานตนด้วยการฝึกอินทรีย์มีตาหูเป็นต้นให้สงบ ที่ฝึกนั้นท่านแสดงว่าต้องเป็นที่สงบมีแนวป่าเป็นต้น เพราะที่พลุกพล่านโดยคนมากไม่อาจให้กรรมฐานดำเนินไปโดยสะดวกได้ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อทรงประทับอยู่ที่เชตวนาราม ทรงปรารภพระเถระผู้มีปกติอยู่คนเดียว หนึ่งเล็บเอกวิหารี มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระเถระชื่อเอกวิหารี พระรูปนี้เป็นผู้ปรากฏในบริษัทสี่ว่า นั่งผู้เดียวนอนผู้เดียวเดินยืนผู้เดียว ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระศาสดา พระตถาคตเจ้าทรงประทานสาธุการ ดีแล้วดีแล้วดังนี้ทรงสั่งสอนว่า ธรรมดาพึงเป็นผู้สงบสงัด แล้วตรัสอานิสงส์ในวิเวกว่า เอกาสนังเอกะเสยังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น วรรคที่21ชื่อปกิณกวรรควรรณนารวม9เรื่องจบเพียงเท่านี้